วันนี้ทีมวอลเลย์สาวไทยมีแข่งนะครับ พบกับทีมรวมดาวสาวสวยตุรกีนะครับ ทั้งแรงทั้งเลิศนะครับ ต้องบอกเลยว่าเธอสวยทุกนาทีที่เธอสัมผัส ต้องบอกเลยว่าสวยขยี้ใจ
ลืมลูกลืมเมีย
สวัสดีครับ พบกับผมเก่งเกี้ยวกาดนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับ 2024 นะครับ สัปดาห์ที่ 3 นะครับณเขตบริหารพิเศษฮ่องกงนะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสนามนี้จะแข่งขันในระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 มิถุนายน 2024 นี้นะครับ โดยทัพลูกยางสาวไทยนะครับ ในสนามนี้ต้องเจอกับทีมตุรกีซึ่งจะแข่งขันในวันนี้นะครับ แล้วก็จะเจอกับทีมบัลแกเรีย ทีมโปแลนด์ แล้วก็ทีมเยอรมนี นะครับสำหรับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับ ทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 13 นะครับ จาก 16 ทีมนะครับ แข่งมาแล้ว 8 นัดนะครับ ชนะไป 2 นัดนะครับ แพ้ 6 นัดนะครับ ส่วนทีมตุรกีนะครับ อยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะครับ แข่งไปแล้ว 8 นัดนะครับ ชนะ 6 นัดด้วยกันนะครับ แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในเนชั่นลีกนั้น ทีมตุรกีนะครับเป็นแชมป์เก่านะครับ แล้วก็ ranking นั้นตอนนี้ก็เป็นอันดับ 1 ของโลกด้วยนะครับ สถิติการพบกันนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางด้านทีมชาติไทยนะครับที่ชนะไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ทีมตุรกีไป 3 ครั้งด้วยกันนะครับ เรามาดูทางด้านความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ ก็มีเซตเตอร์สาวทีมชาติไทยนะครับ น้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสน
ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
นะครับ ก็เผยว่านะครับก็รู้ตัวนะครับว่าเป็น ทีมที่เราเจอเนี่ยทีมตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับ เป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราจะทำให้เต็มที่นะครับ ถ้าโค้ชให้โอกาสนะครับ เราก็จะแสดงความสามารถออกมาให้สุดความสามารถไปเลยนะครับ ถามว่ากลัวทีมเบอร์หนึ่งของโลกไหม ก็ต้องบอกเลยว่าน้องนุกนิกบอกว่าไม่กลัวนะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะได้ลงเล่นนะครับกับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มองว่าไม่มีอะไรจะเสียนะครับ เราก็จะสู้กับเขาให้สนุกนะครับ เกมก็น่าจะออกมาสนุกออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านของทีมตุรกีนะครับ เป็นทีมที่มีเกมลุกรุนแรงนะครับ ตัวสำคัญของเขานี่รุกหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับวากาสนะครับคาราคูดนะครับ โอ้โห นอกจากตบหนักแล้วนะครับ สาวตุรกีนะครับก็ยังมีความสวยขยี้ใจมาก
รายการนักนะมึงเนี่ยรายการนักนะ
นะครับก็ต้องบอกเลยว่าความสวยของตุรกีนั้นเตะตานะครับกองเชียร์ ชาวไทยอย่างผมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกูเนสนะครับหรือว่าบาลาดินนะครับหรือว่าจะเป็นซาฮินนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลนะครับเนชั่นลีกสัปดาห์ที่3นะครับทีมชาติไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติตุรกีนะครับในวันนี้นะครับวันพุธที่ 12 มิถุนายนนะครับเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับถ้าไงก็ส่งใจไปเชียร์ทัพวอลเลย์สาวไทยกันนะครับให้เยอะๆเลยนะครับส่วนใครจะแบ่งใจไปเชียร์ในความสวยของตุรกีก็ไม่ว่ากันนะครับเอาที่แรงใจปรารถนาเลยนะครับส่วนตัวของผมนะครับในมุมมองของผมนะครับเอาจากความเป็นจริงเอาจากการแข่งขันณเวลานี้นะครับผมว่าสาวตุรกีก็น่าจะคว้าชัยไปครองนะครับถ้ายังไงแล้วก็ขอให้ผมทายผลผิดด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ